เจ็บซ้ำๆจากความรักแปลว่าเรามีกรรมหรือไม่ แน่นอน การที่เราเห็นเดิมๆตัดสินเดิมๆพูดเดิมๆเราย่อมพบกับผลเดิมๆเสมอ เจ็บซ้ำๆจากความรักก็แสดงว่าเรายังเห็น คนที่น่ารัก อันเนี้ยน่ารัก คนสวยเนี่ยเดิมๆในลักษณะเดิมๆอยู่ แล้วก็เข้าไปพูดปฏิสัมพันธ์กับลักษณะนั้นเดิมๆพูด คิดกระทำเดิมๆเราก็ย่อมได้ผลเดิมๆทีนี้เราอยากจะหลุดพ้นออกจากความรักความเจ็บเดิมๆเนี่ย เราก็จะต้องพัฒนาใหม่ พัฒนาการเห็นใหม่เลือกใหม่ เมื่อก่อนเลือกอย่างนี้ ไม่รู้ละ ฉันว่าหล่อฉันว่าสวย จะดีจะอะไรค่อยว่ากัน เนี่ยการเห็นมันผิดตั้งแต่แรกละ ทุกข์มันย่อมตามมาเพราะเริ่มต้นด้วยจากการเห็นผิดทีนี้ว่าเราพัฒนาใหม่เนี่ยเราจะเริ่มพัฒนาใหม่จากไม่มองแค่ความหล่อความสวยที่ฉาบฉวย แต่มองลึกไปถึงจิตใจพฤติกรรมของเขาซึ่งตรงเนี้ย มันต้องใช้เวลาทำความรู้จักกัน โอเคเรา ชอบหน้าตาเขาในระดับหนึ่ง แต่จิตใจเขาล่ะพฤติกรรมเขาล่ะเป็นยังไง อันนี้ต้องใช้เวลาศึกษาทำความเข้าใจ ปรับตัวปรับใจเขามีเจตนาในการปรับตัวปรับใจแค่ไหนเขารับ เราแค่ไหนตัวเรารับเขาที่จะปรับตัวเราเขาจะปรับตัวเขามากแค่ไหน แล้วถึงแม้ว่าทั้งสอง ยอมที่จะปรับตัวเข้าหากันก็ไม่ยึดมั่นเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยง จะให้เที่ยงแท้เนี่ยก็ชวนกันทั้งสองมา เข้าถึงธรรมปฏิบัติธรรมเจริญศีลสมาธิปัญญาเป็นพุทธะพัฒนาความเป็นพุทธะในตัวเราทั้งสองคนอันนี้เราก็จะพ้นความกรรมจาก ความเจ็บปวดจากความรักเดิมๆได้แล้วพัฒนามาเป็นความรักที่ยั่งยืนได้